ค่ะสวัสดีค่ะ ก็มาต่อกันที่ปีละกากันนะคะว่าปีละกา 64 ปีนี้ภาพรวมดวงจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยค่ะ เป็นการงานนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น2หัวข้อย่อยด้วยกันก็คืองานประจำกับธุรกิจส่วนตัวนะคะ มาเริ่มที่งานประจำกันก่อนเลยค่ะว่าคนปีละกางานประจำปีนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะใบแรกเลยได้ไพ่นักรบเหรียญค่ะ ใบที่2ได้1เหรียญนะคะ ใบที่3ได้2ดาบค่ะ แล้วใบสุดท้ายได้4ถ้วยนะคะ ค่ะ คนปีละกางานประจำปีนี้ ค่อนข้างที่จะแบบว่า โอเค ตำแหน่งอาจจะขึ้นเงินเดือนอาจจะเยอะหรือว่ามีความแบบ มีรายได้ดีเกี่ยวกับงานประจำแต่ คุณมี2ดาบกับ4ถ้วยอะคือ <laughs> คุณดูไม่มีความสุขในการทำงาน คือรายได้ดีจริง แบบดูตำแหน่งดีจริงอะไรจริง แต่ว่าแบบ คุณเหนื่อย คุณเบื่อ คุณรู้สึกว่าทำไมมันดูจุกจิกวุ่นวายใจจัง ทำไมมันดูแบบ เหมือนคุณจะรู้สึกเซ็งๆกับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวแอปขอขยายเพิ่มนะคะว่า คุณเซ็งแล้วคุณจะยังไงต่อนะคะ ได้ไพ่2ถ้วยนะคะ คือมี5ดาบด้วย แอปจะบอกว่างานประจำเนี่ย งานประจำของคุณก็ ทำได้อยู่ค่ะ แต่มันเหนื่อย มันมีแต่ดาบขึ้น มันมีแต่ความไม่สบายใจ แต่คุณก็อยู่ของคุณได้อะค่ะ คือแบบ ถึงคุณจะรู้สึกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ จับผิดหรือว่าหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานชอบด่าชอบว่า แต่คุณก็มีกำลังใจ เพราะว่ามันก็จะมีคนที่รักคุณหรือสนับสนุนคุณอยู่เหมือนกันในองค์กรนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่คุณทำงานอยู่ คุณก็น่าจะผ่านไปได้อยู่ค่ะ แต่ก็ดูแบบ ดูหนักอยู่ ดูแบบเหมือนศัตรูเยอะอะ ดูแบบว่า <laughs> ดูเหนื่อยเหนื่อยแทนเลย แต่น่าจะฝ่าฟันไปได้อยู่ค่ะ เพราะว่าสรุปเป็นนักรบดาบ ก็คุณก็เป็นคนเก่งค่ะ ยังไงก็น่าจะผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะคะ ค่ะ ก็แต่ดูเบื่อมากเลยปีนี้เบื่องาน แต่ว่าก็ทำได้อยู่ค่ะ ถ้าอดทนได้ก็จะทำให้แบบ แบบเรารอดพ้นไปอีกปีหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่างานตรงนี้เงินเดือนมันสูง ถ้าคุณฝ่าฟันไปได้มันก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณแต่คนก็จ้องจับผิดจ้องที่จะแบบดูถูกเราอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยคุณจะทำได้เหรออะไรอย่างเงี้ยมีคนขัดเยอะอะค่ะประมาณเนี้ยค่ะก็ต้องสู้อะค่ะ ค่ะโอเคค่ะนี่ก็ จะเป็นงานประจำ นะคะต่อไปเรามาดูคนทำธุรกิจส่วนตัวกันบ้าง ว่าคนทำธุรกิจส่วนตัวปีเนี้ยปีละกาจะเป็นยังไงนะคะ ใบแรกได้3ถ้วยค่ะ ใบที่2นักรบดาบค่ะ ใบที่3สเตรนนะคะ แล้วใบสุดท้ายได้10ถ้วย ค่ะสำหรับคน ทำงานธุรกิจส่วนตัวมีการค้าขายทำงานส่วนตัวอิสระฟรีแลนซ์ต่างๆถือว่าเป็นปีที่ดีของคุณคนปีละกานะคะก็คือแบบ มันจะเป็นอะไรที่แบบสนุกอะ เหมือนทั้งปีเนี้ยคุณจะรู้สึกว่า งานเข้าเยอะออเดอร์เยอะแบบทำแทบไม่ทันเลยเหนื่อยเหนื่อยแต่สนุก คือได้เงินเยอะด้วยแล้วก็ happy ด้วยแล้วแบบครอบครัวของคุณก็ดูมีความสุขที่งานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัวของคุณน่ะประสบความสำเร็จคือปีนี้เศรษฐกิจ อาจจะไม่ดีก็จริงแต่ว่างานส่วนตัวของคุณกลับเฟื่องฟูกลับคึกคักกับเศรษฐกิจดีอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกว่าปีนี้งานส่วนตัวของคุณดูมีความสุขมากๆเลยอะดูแบบ คนในครอบครัวก็แบบเลี้ยงฉลองที่คุณแบบ มีการค้าขายที่ดีประสบความสำเร็จตลอดปีค่ะถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ค่ะต่อไปจะเป็นหัวข้อการเงินเรามาดูการเงินในภาพรวมของคนปีละกานะคะว่าการเงินคนปีละกาปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง ใบแรกได้เดทค่ะ ใบที่สอง ได้8ดาบค่ะ ใบที่3ได้6ถ้วย แล้วใบที่4ได้2ถ้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอปขอขยายเดทนะคะว่าคืออะไร เดทคือ10ถ้วย8ดาบคือ10ไม้ ค่ะ สำหรับการเงินภาพรวมของคนปีละกาปีนี้นะคะ จากหน้าไพ่เนี่ย ช่วงต้นปีจะดูเครียดๆหน่อยอะค่ะคือเราจะมีความรู้สึกว่าการเงินไม่พอใช้หรือมีภาระ ค่าใช้จ่ายเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงประมาณสัก เลยเมษาไปแล้ว จนถึงปลายปีเนี่ย เรื่องการเงินเราจะขยับขยายดีขึ้นเราจะมีความรู้สึกว่า การเงินเนี่ยค่อยเบาลงหน่อยมีคนช่วยเหลือหรือมีคน ที่แบบอาจจะเป็นแฟนเราญาติพี่น้องเราเพื่อนฝูงเราที่มาช่วยเหลือเรื่องการเงินทำให้การเงินเราดีขึ้นแล้วก็คนที่ทำกิจการส่วนตัวหรือคนที่ทำงานประจำก็จะเริ่มแบบสบายใจขึ้นคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะค่ะส่วนโชคลาภยังไม่มีนะคะใครที่ชอบซื้อหวยอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ควรซื้อค่ะ การเงินต้องรอเมษาไปแล้วจะดีขึ้นค่ะจะมีความรู้สึกว่ามันจะ ค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นใครที่ค้าขายก็จะเริ่มมีลูกค้าช่วงเมษาไปแล้วนะ ใครทำงานประจำก็จะมีความรู้สึกว่าโอเคงานช่วงเมษาไปแล้วเนี่ยเริ่มจะแบบ ดำเนินงานง่ายขึ้นประสานงานกับคนนั้นคนนี้ง่ายขึ้นทำให้การงานเราราบรื่นมากขึ้นมันก็จะส่งผลต่อเรื่องการเงิน หลายๆเรื่องจะดีช่วงเมษาไปแล้วก็ ประมาณนี้ค่ะสำหรับการเงินของคนปีละกานะคะ ต่อไปมาดูความรักค่ะความรักเราจะแบ่งเป็นคนโสดกับคนมีคู่นะคะคนปีละกาปี64ปีนี้มาดูคนโสดดีกว่าว่าคนโสดปีละกาปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง ใบแรกได้3ถ้วยค่ะ ใบที่2ได้7ไม้เท้าค่ะ ใบที่3ได้เด็กถือเหรียญค่ะ แล้วใบสุดท้ายได้ Judgment นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Judgment ขยาย Judgment นิดนึงคืออะไร2ดาบ แสดงว่ามีเข้ามามากกว่า1คนนะคะคนปีละกาคนโสดปีนี้น่าจะ มีคนเข้าหา 2 ถึง 3 คนอาจจะ2คนก็ได้ค่ะแล้วแบบ เราก็ดูลังเลดูไม่รู้จะเลือกใครดีดูแบบ คนนี้ก็ดีนะแบบอยู่ด้วยแล้วสดใสร่าเริงมีความสุขอีกคนนึงก็เฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนเขาเป็นเนื้อคู่เราวะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเหมือนแบบถูกชะตาอย่างแรง อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราจะดูลังเลไม่รู้จะเลือกใครดีประมาณนี้ค่ะคนเข้าหาเยอะอยู่ค่ะ นะคะสำหรับปีนี้อาจจะสัก 1-2 คนหรือมากกว่า2ก็ได้ค่ะ ค่ะก็อยู่ที่เราจะตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อนะคะสำหรับคนโสดนะคะมีคนเข้าหาค่ะ ต่อไปมาดูคนมีคู่นะคะปีละกา64ปีนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนมีคู่ใบแรกได้5ถ้วยค่ะ ใบที่2 7ไม้ค่ะ ใบที่3 1ดาบ และใบสุดท้าย ราชาเหรียญนะคะ ค่ะก็ ปีละกาคนมีคู่ ไม่ค่อยดีค่ะมันขึ้นแบบ เหมือนทั้งเราทั้งแฟนเราดูมีต่างคนต่างมีทิฐิ ดูไม่ค่อยยอมให้กันดูเหมือนแบบ คนนึงก็ น้อยใจง่ายขี้งอน หรือชอบนึกถึงอดีตแล้วเศร้าอีกคนนึงก็จะมีทิฐิมีอีโก้สูงเสียดฟ้าเลยแบบ ชอบทะเลาะชอบเถียงไม่ยอมกัน นอยกันเก่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นว่าปีนี้จะทะเลาะกันเยอะอะค่ะ ต้องคนที่มีครอบครัวแล้วอยู่ด้วยกันก็ต้องพยายามใจเย็นพยายามอย่าน้อยใจกันมากอะค่ะพยายามอย่าเอาชนะกันหันหน้าเข้าหากันคุยกันด้วยเหตุผล นะคะพยายามสวีทสวีทหาเวลาออกไปเที่ยวด้วยกันจะได้รักกันหวานชื่นนะคะเพราะปีนี้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีอะค่ะ ดูแบบอยากจะเอาชนะกันดูแบบ เหมือนสู้กันนะเหมือนไม่ใช่คู่รักอะเหมือนเป็นคู่ฟัดคู่เหวี่ยง <laughs> ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หยิ่งใส่กัน <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะประมาณนี้ค่ะ ค่ะต่อไปจะเป็น <coughs> หัวข้อสุขภาพเคราะห์อุบัติเหตุของคนปีละกานะคะว่า ปีนี้คนปีละกาสุขภาพเคราะห์อุบัติเหตุมีอะไรต้องระวังไหม3ถ้วยค่ะ3เหรียญ เมจิกเชียน แล้วก็หนึ่งถ้วย อ้อปีนี้คนปีละกาไม่มีปัญหาเรื่อง อุบัติเหตุไม่มีเรื่องสุขภาพมาให้กังวลใจนะคะเคราะห์ก็ไม่มี ก็ปีนี้เรื่องสุขภาพ อะไรอย่างเงี้ยร่างกายอะไรอย่างเงี้ยถือว่าราบรื่นนะคะ ใครที่ป่วยอยู่ก็น่าจะหายดีในปีนี้หรือว่ามีไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะประทานพรให้สุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะถือว่าปีนี้ไม่มีเคราะห์ภัยอะไรทางด้านอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บนะคะถือว่าโชคดีอยู่ค่ะ ค่ะแล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะคะมาดูกันว่าไพ่จะเตือนอะไรคนปีละกานะคะว่า ต้องเตือนต้องระวังอะไรหรือเปล่าไพ่จะบอกอะไรเรา นักรบดาบค่ะ สี่ถ้วย เดวิล แล้วก็เด็กถ้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขยายเดวิลกันว่าคืออะไรนะคะ เดวิลคือสองดาบ ค่ะสิ่งที่ต้องระวังคนปีละกาปีนี้ไพ่จะเตือนเรื่องอารมณ์เราจะอารมณ์ร้อนง่ายอารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดง่ายเหมือนแบบ เราจะรู้สึกว่าปีนี้แบบอะไรมันก็แบบ ไม่ได้ดั่งใจอะเหมือนเราไม่ค่อยพอใจกับทุกเรื่องเลยปีนี้แต่ว่าจริงๆเหตุการณ์มันก็ดีอยู่หรอกแต่ว่า คนรอบข้างอาจจะชอบพูดจาทำร้ายจิตใจพูดจาไม่ให้กำลังใจเรา ทำให้เรารู้สึกท้อแท้ง่ายรู้สึกสับสนจะอารมณ์ไม่ดีจะเสี่ยงต่อการทะเลาะวิวาทอะไรเงี้ยใครพูดไม่เข้าหูก็อยากจะแบบ ว่า ทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยหรืออยากจะฟาดฟันกลับถ้าในเรื่องความรักก็ต้อง ในเรื่องความรักคนเข้าหาเยอะค่ะสำหรับคนโสดมันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะเลือกว่าจะตัดสินใจเอาใครเหมือน เราก็จะต้อง ใช้วิจารณญาณในการตัดสินอีกทีนึงว่าใครเหมาะสมหรือใครดีต้องดูกันยาวๆส่วนคนมีคู่แล้วก็ต้องระวังตรงนี้อะค่ะก็พยายามอย่าเอามือที่สามเข้ามาในชีวิตคู่ของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามแบบนึกถึงลูกนึกถึงอะไรครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้าหาแล้วคนมีคู่ปีนี้ก็ มีเกณฑ์ทะเลาะอะไรในครอบครัวเยอะด้วยก็จะทำให้เรารู้สึกเซ็งๆกับชีวิตคู่ก็เราก็อาจจะมีโอกาสแบบนอกใจได้เหมือนกันก็ต้องระวังนะจุดนี้นะคะโอเคค่ะนี่ก็จบแล้ว สำหรับคนปีละกาปี 64 นะคะแอลก็ขอขอบคุณมากๆที่ติดตามชมกันนะคะเดี๋ยวยังไงก็ไปชมคลิปต่อไปกันเลยกับปีจอนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ